หากคุณกำลังมองหา coin ในเกม FIFA ต้องนี่เลย FIFA Ultimate Team Thailand เปลี่ยนจาก FIFA สิบห้า Thailand Coin มาแล้วนะครับ เพจนี้การันตีส่งรวดเร็วทันใจ ไม่ต้องกลัวโดนแบนโดนเตือน ลิงก์อยู่ด้านล่างครับ สวัสดีครับ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel สักติด sixnut กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเรามาอัปเดตตลาดกันหน่อย แล้วก็กิจกรรมอะไรต่างๆนะครับผมก็ SBC เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่เป็น มาดูเก้นะครับผมมาดูเก้แปดสี่นะครับ แล้วก็ เล่น เอ่อเหมือนเดิมนะครับใน Objective Play Style นะครับผม เอ่อจะได้เป็นตัวนี้นะครับมาดูเก้ตัว แปดเจ็ด นะครับ แปดสี่ เป็น แปดเจ็ด นะครับผม แล้วก็ SBC SBC ต่างๆ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ คือผมไม่ดู stat นะ มาดูเก้อะถามว่ามันใช้ได้ไหมมันใช้ได้ วันนี้มันก่อยนะครับ วันนี้มันก่อยเลยนะจ๊ะ อ่ะ เรามาดูตัว leak หลุดกันหน่อยนะครับ อันนี้ก็คืออ่าที่คาดการณ์อันนี้โดยฟุตดงนะครับผมก็มีราฟาเอลเรอัลนะครับ เป็น weak foot ห้า นะครับรูดิเกอร์ skill move ห้า นะครับเกลสันมาติน ถ้าตัวนี้มาก็คือผมบอกเลยว่าผม ผมอยากได้นะครับ มันเป็นตัวมันเป็นตัวที่อันตรายสำหรับผมมากนะครับผม มันเป็นตัวที่เล่นแล้วเข้ามือกับผมมากนะครับสำหรับเกลสันมาตินถ้ามา weak foot ห้า skill move ห้า นะครับอู้ว้าวซ่านะครับผมกักโปนะครับ skill move ห้า นะครับเอ่ออีวานลาคิจิชนะครับ แล้วก็ คาราโดนะครับทิลซีเอ็กปาเตซอมเมอร์เอนดิก้านะครับผม แต่ นะครับนี่สิของจริงนะครับผมฟุตเชอรีฟนะครับทวิตว่าดาวินนูนเยสนะครับ จะมาเป็น skill move ห้า นะครับ ยินดีด้วยกับแฟนหงแดงนะครับผม <laughs> โอเค ส่วนตัวต่อมานะครับ ตัวที่ผมรอคอยครับ เจ้าเฟลิกครับผม skill move ห้า weak foot ห้า มาแบบนี้คือ สีจัดนะครับผมนี่ครับริวันโดนะครับ ห้าห้า แน่นอนนะครับ ถ้ามานะครับ คืออันเนี้ยคือน่าจะน่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์แหละ เวลาแบบพวก leak หลุดออกมาแบบนี้นะครับ น่าจะร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มีแจซินโยนะครับ พี่เจ้เนี่ยคือแค่ ห้าสี่ ก็ปวดหัวแล้ว ตอนนี้ถ้า ห้าห้า ก็คือมันเป็นมันจะกลายเป็นตัว bug เลยนะ โอเค แล้วก็นี่ครับ แฟนแมนยูทุกคนต่างรอคอยนะครับสำหรับอีริกคันโตนาถ้ามาเป็นแบบนี้แล้วแบบคอเสื้อแม่งเป็นแบบนี้นะบอกเลยว่า ขายขายได้ยาวๆนะครับสำหรับอีริคคันโตนานะครับนี่ครับผมน่าจะมาเป็น เก้าสิบสอง นะครับแล้วก็เปรดี้อย่างที่ผมทำคลิปไว้นะก็คือ เป็น SBC นะครับมีชาบี้ด้วยนะครับผมแล้วก็นี่ครับ บุสกัตนะครับผมบุสกัตก็น่าจะมาเป็น skill move ห้า weak foot ห้าหรือไม่ก็อาจจะเป็นแบบอ่า skill move ห้า weak foot สี่นะครับผมอีกตัวหนึ่งคือหลุยคอสตานะครับผมตัวนี้ก็หลุดออกมาเหมือนเช่นเช่นเดิมนะครับแล้วก็น่าจะมาจริงๆนะครับผมสำหรับหลุยคอสตานะครับผมก็อันเนี้ยลบออกไปนะรอ FUT Sheriff leak ออกมาแล้วกันนะครับผมก็จะประมาณนี้สำหรับตัวที่ leak หลุดนะครับผมอ่าส่วนตัวส่วนตัวต่อมา ส่วนตัวส่วนตัวต่อมานะครับอ่าส่วนเรื่องต่อมานะครับผมนั่นก็คือการทำทีมนะครับอ่าตอนนี้คือราคานักเตะเนี่ยดีดขึ้นหมดแล้วนะครับผมดีดขึ้นหมดแล้วนั่นเองนะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูมาเที่ยวก่อนแล้วกันนะครับมาเที่ยวเหมือนจะกลับไปหนึ่งล้านแล้วนะเนี่ยเห็นปะจากแปดแสนกลับไปหนึ่งล้านแล้วนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นสัญญาณว่า ตอนนี้ราคาตลาดมันดีดขึ้นมาแล้วนะครับผมรออย่างเดียวนะครับเดี๋ยวรอรอมัน drop ลงมามันอาจจะมีช่องโหว่แหละมันอาจจะ drop ลงนิดนึงนะครับแต่ว่าใครจะทำทีมก็ทำช่วงวันศุกร์ก็ได้นะครับช่วงวันศุกร์ตอนบ่ายคนมันจะไฮกันนิดนึงนะครับ Fut Birthday นะครับโอเคเรามาดู เอ่อเขาเรียกอะไร Team of the Week ยี่สิบเอ็ด นะครับผมก็จะมีโอซิมเฮนนะครับผมแปดสิบแปดนะครับสเตบาสเตียนอันแลนะครับ ชาซาก้าบาคุยุซาก้านะครับดักลาสหลุยนะครับผม เดยองนะครับแฟรงกี้เดยองนะครับมันดาระ แมนดานะครับผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับแล้วก็โอ้ week นี้ก็คือเดอะกรอยเหมือนเดิมนะครับผมแต่ว่า fodder ก็เยอะนะครับ แปดหก แปดห้า แปดเจ็ด แปดสี่ แปดสี่ แปดสาม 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 แปดสามโอ้แปดสามยังเยอะเลยนะครับโอ้หวานนะครับผมคามาริก ลูกรักนักลง ลูกรักนักลงทุนนะครับเพราะว่า คามาริกนี่เป็น fodder ที่ชั้นดีนะ <laughs> โอเคประมาณนี้สำหรับอัปเดตนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วน เอ่อ Fut Birthday วางแผนผมทำคลิปลงไปแล้วนะครับสามารถแบบไปดูกันได้นะว่าเนี่ยผมทำไว้แล้วนะครับวางแผนไว้แล้ววางแผนไว้ให้แล้วนะครับก็ประมาณนี้นะครับมาดูเก้เนี่ยถ้า แปดเจ็ดอันนี้ผมอ่านชื่อผิดผมขออภัยนะ ถ้าตัวเนี้ยคือแปดเจ็ดเนี่ยถ้าเป็นตัวฟรีอ่ะผมแนะนำว่าไปทำไว้นะได้เหมือนกันมันเป็น Explosive ด้วยโอ้มันเป็น Control นะครับผมมันเป็น Control นะครับก็ผมคิดว่าน่าจะ น่าจะเป็นตัวสำรองได้ดีแหละตัวสำรองได้ดีอ่ะแบบสายฟรีต้องมีอ่ะนะ พลังแฝงมีอะไรบ้างอ่ะ Technical Dribble Fair Pass With Pass Fair Fair Finish Shot แม่งมีเหมือนกันทุกตัวเนาะ อี เอ มันปล่อยก่อยนะแบบนี้นะครับผมโอเคดักลาสหลุย ทำไมติด top แปดแปดสามหมื่นโอ้ ของดีว่ะ ของดีจัด ของดีจัด โอ้ของอย่างดีครับ วิ่งอย่างไวครับผม วิ่งโคตร วิ่งโคตรไวแล้วมันเป็นบราซิลด้วย ทรงมันต้องต้องต้องมาดูนะครับว่ามัน เอ ไอ มันจะขนาดไหนนะ High Average Pass ปะ Average วะมันจะต้องมันจะต้องดีแน่ ๆ เลยอะดักลาสลุยเนี่ยแต่มัน skill move สาม weak foot สอง vision แปดสิบแปด short pass long pass โคตรเอา long shot taker finishing shot playmaker โอ้โหโคตรเดือดครับ box to box ของดี แจ่มจันมาก ๆ เลยนะครับผม ประมาณนี้นะแฟรงกี้เดยองแฟรงกี้เดยองกับตัว แปดสิบเจ็ด เออเก้าสิบ ก็ตามนี้แหละ ตามราคานะ Team of the ก่อย ไปแล้วก่อนแล้วครับผมก็ถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ ผมสตรีมสดอยู่ใน YouTube นะครับสี่ทุ่มเป็นต้นไปมารับชมกันได้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ ดองแพ็คไว้นะ อย่าเพิ่งรีบเปิดเราไปรอลุ้น Birthday กันวู้ฮู้